โอ้ยวันนี้มืดมากเลย วันนี้เราก็เอาผู้มาเล่นเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะซื้อผู้อันไหนนะ อยากได้อันนี้ แต่ไม่ นะ เดี๋ยวผมไปเอ่อ มาเดี๋ยวเราจะฟาร์มรอกัน ฟาร์มเงินให้ครบเท่าไหร่นะหกล้าน เราจะซื้อแบบนี้แบบอีกสีไปเรื่อยๆจนจนกว่ามันจะครบ แบบจำกัดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเหลือแค่แบบจำกัด อันนี้เราก็ซื้อได้แล้ว ผมจะเอามารวมกันเป็นแบบนี้ เวลาผมจุดมันก็จะแบบอันนี้มากเลย อือฮะ อือฮะนี่ เออ ดีดี ดีมาก เอาตัวนี้เข้าไปกับตัวหิมะก็จะ สวยเหมือนกัน มันแบบนี้แหละ โอ้อือหืออือหือ อือหือ อุ้ยมองผิด อือหือ โอเคกินได้ไป อืมสวย ตัวนี้มันยังใช้ไม่ได้ใช้เลย ได้เงินมาหมื่นห้า ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตัวนี้ แต่ดี อืม อืม อืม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 โอ้ยอืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม เออ โอ้ โอ้โห โอ้โห อืมสวยไปหน่อยอืม เห็นหน้าสูง ปังปังปัง ไป งั้นโอ้โหโอ้โหอืม รัวรัวโอ้โห ไป ปัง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  แล้ว มาเดี๋ยวผมจะเอาแบบนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่ง เอาเป็นอันนี้ก่อน อ่ะฮะ อืม อืม อุ้ย อืมอืม อย่างนี้แหละเออ อืม อืมอืม อืม อืมอย่างนี้แหละ เออแล้วก็จะทำอย่างอื่นไปเรื่อยๆ จนกว่าเงินเราจะครบหกล้านนะครับทุกคน ไป ตอนนี้นะครับก็สามล้านแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เงินผมสามล้านแล้ว ก็จะ อันนี้ได้ โอ้นี่ไง อันนี้มันเป็นแบบนี้ เป็นแบบต้องเติมนะครับทุกคน นี่เริ่มหน้าเมนูมาเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บโอเคฮะ อือฮึ อือฮะ อือฮะโอเคเยี่ยม ฮัลโหลสะสมไปไม่ได้เอออืม โอ้โหโอ้โห เสริมเสริมเสริมทุกคนเสริม อืม อืมโอเค โอเค นี่ด้วยเสียงดังดี โอเคไป ปังปัง ปัง โอ้ย อืม ไม่ใช่ แป๊บนึง โอเค ยิง อืม อืม หัว ตรงนี้ แอนตรงนี้ ปิ้ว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 ตุ้ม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  เฮ้ยได้นะ เดี๋ยวสองอันนี้ มันจะเข้ากันไปได้สามหมื่นนะครับผม นะ โอ้โห นี่อือฮึ แอนอันนี้ ทีละอันทีละอันโอเค โอเค ปิ้วตุ้ม อืม เฮ้ยอย่างดัง สมจริงที่สมจริงมาก แต่มันยังไม่ค่อยเหมือนอยู่ตรงเอฟเฟกต์ไหน อืมเฮ้ยผมได้นี้มาแล้วทุกคน เป็นดาวเลย นะ อ่าฮะ ไม่ใช่สิ นี่ เฮ้ยเดี๋ยวเลยตรงนี้ เออ อุ้ยได้นะ ได้ได้ เยี่ยมเยี่ยม มาตรงกลางเข้ามา โอ้โห แหลกเลยเมื่อกี้ เปิดใจ อืม ตุ้ม อืม ปัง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  อืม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  ไปแล้วหนึ่ง ปัง สอง โอเคอุ้ยเราจบพร้อมกันเหมือนกันนะ อันนี้อ่ะฮะ อุ้ย พร้อมกันโอเคไปตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม เฮ้ยได้นะได้ได้ ดีวี อลังการมากครับ ผู้ที่เสียงดังที่สุดอันนี้ผู้ใหญ่ที่สุดนะครับทุกคน มาเดี๋ยวผมจะยิงละ นี่ก่อน โอเค อืม จังหวะนั้นแหละ อู้ ต่อมานี้ไป มาได้ละ อืมอือฮึ อือฮึ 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 ได้ไหม อุ้ยอันนี้สวยกว่าอีก นี่สวยกว่านั่นอีก เออ <laughs> เป็นไงล่ะ อันนี้อ๋อ อือฮึ นี่เซิร์ฟวีนะทุกคน อุ้ยผมเจ็ดสิบล้านเจ็ดสิบล้านแล้วครับ อือฮึ ฝั่งนี่เลย ปุ้มปุ้มปุ้ม ปุ้ม เมื่อกี้แหลกเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โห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  โอ้โห ต้องมาเยอะๆนะทุกคน อ๋อเอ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 อ เออเออเออ ตัดไปตอนที่ได้เยอะๆเลยนะครับไปกัน โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้มาสิบเอ็ดอันอุ้ยสิบสองแล้ว อี เราก็จะสามสองหนึ่งไป วิ่งโอ้สองแสนครับผม ปัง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 โอ้โห อือ โอ้โอ้โหกระตุกกระตุกเมื่อกี้ จากจบน่าจะ อืม อืมอืมแสบตา เราไปเปลี่ยนดีกว่าเอาเจ็ดร้อย โอ้โอ้ โอ้ ดีขึ้นหน่อย เออ โอ้อย่างพร้อมกัน ปัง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  ปัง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  สวย นี่ นี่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 จะได้ไม่ต้องซ้ำ อืม เออไหวอยู่ อือฮึอือฮึ แค่ไม่กี่อันก็เยอะเลย แค่ไม่กี่อัน ได้ได้หนึ่งแสนแล้วทุกคน ตรงนี้แหละเออ อย่าเพิ่งใช้ โอเค ไปเลย อืม เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะกล่องเกิดอย่างน่า มันมีไหมนะ ไม่มี อือฮึ อือฮึ มามาห้าหมื่น อืมอืมอืม อืมอืม โอเค นี่ผมจะทำตรงที่อันนี้สุดละ มามามาอ่ะฮะ อ่ะฮะ มีด้านล่างแล้วกันมาด้านล่างอ่ะฮะ นะครับ อ่ะฮะ โอเค ด้านบนโอเคโอเคไป ตุ้ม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  ตุ้มตุ้ม อยู่ด้านไหนสิ ว้าว โอ้โห อืมอืม ไม่ได้ เออเออ โน่โน่ เอาหมดแล้ว ไม่มันต้องอันนี้ มันต้องอันนี้ทุกคน เฮ้ย โอเคต้องอันนี้แหละไป โอ้ตุ้ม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  เฮ้ยมันไม่ค่อยได้ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไปเลยหก น่า คิดอะไรกันอยู่นะ ฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะโอเคไปได้มาหกอันหนึ่งแสนครับผม โอ้โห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  เราเข้าไปดูสิ ไม่ปลอดภัยทุกคน อืม สนามเด็กเล่นระเบิด โอ้โห ทุกคนเอ้ย โอ้ย สนามเด็กเล่นระเบิด เอ้ยเอ้ยโน่อย่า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  นี่นี่นี่ ไม่เอาตรงนี้เย่ ปัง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  ปัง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  โอ้โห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  อืมอืมอืมรัวรัวรัวเออ โอ้โหยังไม่หมดอีก ไปแล้ว ตรงไหนดีทุกคน <gasps> คิดออกละ <coughs> หลายคนเคยทำแบบนี้ <coughs> อุ้ย ไปยิงไปเลย สายแกง จูปิ้วปิ้วตุ่มตุ่ม ดูได้อยู่นะก็ได้นะ เอ้ยเออ เออ อ้าว เฮ้ย ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ อ่าฮะ เยี่ยมอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ ฮะไปเลย ตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้ยยิงไปไหนก็ไม่รู้ ปิ้วปิ้วโอ้ยเฮ้ย อย่าโอ้ เราจะลองเอ้ย เราจะลองมายืนอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วเข้า โอ้ โอ้ แล้วก็โอ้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  ถ้ามันยิงเนี่ย โอเค อุ้ยอุ้ยจะหกล้านแล้ว ทุกคนดูสิเหมือนของเล่นหลายๆคนเลย แบบเหมือนตั้งกันไว้ว่ายิงคน อันนี้ของคนนึงกดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อือฮึ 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 อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะไงอ่าฮะ นี่อีก โอเค นี่ก็จุด จุด จุดจุดจุด ยังยังจุด นี่อีกจุด อีก จุดโอเค อุ้ย หกล้าน ฉลอง อือหือ ฉลองเงินถึงหกล้าน เพิ่มไปอีกหนึ่งแสนผมก็จะซื้ออันใหม่ได้แล้ว เอาใหม่ทีหนึ่งโอเค come on เฮ้ยผมได้แล้ว มาเต็มที่ไปเลย ปิ้ว ตุ้ม เออ เต็มที่เต็มที่ขอเต็มที่เน้นเน้นสวยๆฮะ เอ้ยไป แล้ว อืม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  อืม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  แป๊บนึง ผมลืมอันนี้ไป นะฮะ เปิดเงินให้เงินยังเหลืออยู่ เยี่ยม ฮะฮะโอเคโอเค โอเคไป โอ้โห โอ้โหอืม ไปได้เวลาเข้าร้านค้าทุกคน ไป เข้ามาแล้วเสียงหาย อันไหนนะ นี่ไง นี้ได้สองหมื่นไม่เอา เอาที่มันได้ราคาแพงสุดในตอนนี้ นี่ก็สองหมื่น อ้าวหมดแล้วเหรอ ใต้อันนี้ แค่นี้อีก นี่ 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 ต้องมีแค่สองอัน เดี๋ยวอันนี้ สี่สองห้า นี่อันนี้แพงกว่า นี่ได้แพงกว่าไป จัดไปครับ ต้องมีตั้งยี่สิบนะ นี่โอ้ใหญ่เป็นพิเศษเลยอ่ะ เดี๋ยวเราช่วยหน่อย มันก็ปกติ ก็ปกตินี่เนอะ มาเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ โอเคไป สองหมื่นนะครับ ปิ้ว โอ้เอ้ยสวย มันมีสีฟ้าพอดีเลย อือ แค่นั้น แค่นั้น โอ้ย ก็ยังดีอยู่หนึ่ง อือฮะอือฮะ อือฮะ ไม่เดี๋ยวเราจะลองเอาคู่กับตัวอื่นเลย อ๋อ เดี๋ยวจุดเดี๋ยวค่อยจุดเดี๋ยวค่อยจุด โอ้โหโคตรนาน นี่นานกว่าอีกอุ้ย ปรับความสว่างได้ไหมมืดมากเลยทุกคน โอเคได้แล้วนะครับทุกคนมาจุดเลยไป let's go อุ้ยแสงสี แพงนะเนี่ย อุ้ยไม่ใช่ ได้ไม่ใช่น้อยๆได้เยอะอยู่นะเนี่ย โอ้อือโอ้โหเฮ้ยมันเข้านา เข้าเข้า โอ้ย ถ้ามันเบียดแบบออกมีเป็นธีมสีฟ้านะครับ อันนึงเป็นหิมะอันนึงเป็นอะไร เดี๋ยวเลย อ้าว เราจะจุดแต่ละอัน เพราะว่านี่เข้ากับอันนี้ ส่วนอันนี้ ก็จะเข้ากับอันนี้เลย เดี๋ยวลองดูไป อืมใช่ใช่ เข้ากับอันนี้ฮะ ส่วนตัวนี้เหรอ อ่ะฮะอ่ะฮะไป ปิ้วปิ้วอันนี้ก็เข้ากันเหมือนกันว่างว่างว่าง ปังปัง ปัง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  วันนี้เข้ากันเข้ากันเข้าด้วยกันทั้งหมดเลย ไป อุ้ยเกือบไม่ทันละเอออืออือ อืมอืมอืม มาได้แล้วได้แล้ว สีฟ้าอันนี้กับสีอันนี้ โอเคมา สามสองหนึ่งเริ่ม ตุ้ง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  เห็นไหมมันเข้าทุกคน ลายเหมือนกันเลย เฮ้ยไม่ใช่อ่ะอันนั้นมันเป็นจุดอันนี้มีเป็นอันนั้นอันนี้เป็นลาย อันนี้เป็นจุด ปัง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  อันนี้เป็นจุดอันนึงเป็นลายครับผม โอ เคไป อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึ อืออือ โอเค มาทั้งหมด สิบห้าอันเด็กเลย เพิ่มต่อไม่ได้แล้วนะเนี่ย สิบสองเลย โอ้โห โอเคนะครับ สำหรับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอ ลาไปเนี่ย บ๊ายบาย